ดวงชะตาคนเกิดวันอังคาร ผู้กล้าหาญและไม่ยอมแพ้ สวัสดีวันนี้มาเจาะลึกดวงชะตาของคนเกิดวันอังคาร ผู้ที่มีนิสัยกล้าหาญจริงจังและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มาดูกันว่าคุณเป็นแบบนี้หรือไม่ ภาพรวมบุคลิก ชาววันอังคารเป็นคนตรงไปตรงมาจริงจังกับชีวิต มีความเป็นผู้นำสูงและกล้าคิดกล้าทำมีความอดทนและมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอารมณ์ร้อนและใจร้อนได้ง่าย การงานและการเงิน การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความท้าทายและความสามารถในการตัดสินใจเช่นตำรวจ ทหาร วิศวกร หรือนักธุรกิจเพราะเป็นคนกล้าได้กล้าเสียและไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา การเงินชอบความเสี่ยงและมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุน แต่ก็ต้องระวังความใจร้อนในการใช้จ่ายหรือการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบ ความรักและความสัมพันธ์ สไตล์ความรักเป็นคนรักจริงหวังแต่ง มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อความรักแต่ก็อาจจะดูเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการหรือบงการคนรักไปบ้าง คู่แท้เหมาะกับคนที่สามารถเข้าใจและรับมือกับอารมณ์ร้อนของเขาได้ดี และพร้อมที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายชีวิตร่วมกัน จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็ง เป็นคนมีความรับผิดชอบสูง มีความมุ่งมั่นกล้าหาญและซื่อสัตย์ จุดอ่อน มักจะใจร้อนและหงุดหงิดง่ายบางครั้งก็ไม่ยอมฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับดวงชะตาที่น่าสนใจของคนเกิดวันพุธนะ